อย่างที่เคยบอกไปว่าจะมาทำสงครามที่เซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ และตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ จริงๆใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ประมาณ สาม วันแล้วล่ะ กินข้าวที่นี่ นอนที่นี่ เรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่ <laughs> ต้องบอกว่าวันวันที่มาเนี่ย เราก็ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่หรอกว่าเราจะต้องไปสู้กับใครไปรบกับใคร เพราะว่าก็เป็นทาง clan หลักเนี่ยเขาดิวมา เราก็ไปตามหน้าที่ของเรา ทีเนี้ยตอนที่มาถึงวันแรก เราก็ต้องประกาศให้เขารู้ซะหน่อยว่าเรามาถึงแล้วนะ เฮ้ย Are you ready? พวกคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะรับความเกลือจากพวกเรา คือตอนอยู่เซิร์ฟเดิมเนี่ย ผมจะชอบโดนแซวว่าเป็น <laughs> เป็นตัวเป็นตัวซวย เออทำให้แบบคนใน clan เนี่ย สุ่มของดีๆ ไม่เคยได้ ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดมาที่เซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องแบบได้ของไม่ดีแน่เลย เพราะว่าเราเอารถขนเกลือย้ายจาก asia มาที่ เอ็น เอ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง ทีเนี้ยพอมาถึงที่นี่สิ่งที่เป็นปัญหาหนักมากสำหรับหลายๆคนผมคิดว่าเจอปัญหาเดียวกัน ก็คือความ ping ความ ping นี่ตัวเลขแดงๆด้านล่างทุกคนเห็นไหมด้านซ้ายมุมของจอจำได้ว่าตอนมาถึงมันวิ่งประมาณห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน แล้วเลขเนี่ยไม่มีคำว่านิ่งนะ วิ่งตุลุดตุลุดตุลุด แล้วพอตัวเลขมันขึ้นเยอะๆมันเป็นยังไง มันมันทำให้การใช้ชีวิตของเรายากขึ้นมาก และมันรู้สึกว่าเล่นไม่สนุก คือเวลาเราออก skill ไวเนี่ย มันจะมีความ delay ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที อย่างสมมติผมเป็นพลหอก ผมปาหอกไปอย่างเงี้ย อาชาอย่างเงี้ยปาไปศัตรูยังไม่ล้มนะ ต้องรอประมาณสองวิศัตรูถึงล้ม แต่ดีหน่อยว่าได้ตัวช่วยขึ้นมา ทีนี้ไอ้ตัวช่วยที่ว่าเนี่ย ผมก็ได้คำแนะนำจากคนใน clan นี่แหละ เขาบอกว่าโปรแกรมเนี้ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ดีที่สุดแล้ว ผมก็ไม่เคยใช้ เขาบอกว่าโปรแกรมมันชื่อ Exit Lag ผมก็เลยไปลองโหลดมา การมาเซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ มันต้องมีต้นทุนนะทุกคน ต้นทุนที่ว่าก็คือคุณต้องมีโปรแกรมนี้แหละ ไอ้ Exit Lag เนี่ย ปัญหาใหญ่เลย แล้วมันเสียรายเดือนเดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ถามว่ามันช่วยอะไร หลังจากผมโหลดมาใช้งานเนี่ย พบว่าความ ping จาก เจ็ดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย อะไรแบบเนี้ย มันวิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะ แล้วโปรแกรมมันมันมีให้เลือกหลายหลายเกมมากเนี่ย ด้านซ้ายมือทุกคน คุณกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ที่มันจะต้องแบบพบกับความปิงดังกล่าว ก็ลองใช้งานดู มันเหมือนกับว่าตอนโหลดมาใช้งานแรกๆ มันจะให้ใช้ฟรีอยู่ประมาณ สาม วัน เพื่อทดสอบว่าของสินค้าของเขาเนี่ยเป็นยังไง หากว่าคุณถูกใจ คุณก็ไปกดซื้อ นะ แต่ผมยังไม่ได้กดซื้อนะ วันนี้น่าจะครบสามวันพอดี เดี๋ยวคิดว่าคงจะได้กดซื้อ เพราะเพราะน่าจะได้อยู่ยาวๆประมาณเดือนถึงสองเดือน อย่างที่สองที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาของการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนี่ย ก็คือเวลาเราจะลงเรสลงบอส หรือลงกิจกรรมที่เป็นพวกบอสเหมืองปล้นสะดม การเหมืองอะไรพวกนั้น เราจะต้องใช้การปรับตัวค่อนข้างมาก เพราะว่าถ้าเกิดบ้านเราตอนเช้า บ้านเขาเป็นตอนค่ำบ้านบ้านเราตอนค่ำบ้านเขาเป็นตอนเช้า กิจกรรมที่เราเคยลงตอนค่ำเราก็ต้องไปลงตอนเช้าทั้งหมด อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมไป ปล้นสะดมปล้นสะดมเนี่ยก็ตั้งแต่เก้าโมงเช้า แล้วคิดดูว่าไอ้ คนไทยบ้านเราเนี่ย มันตื่นเช้าซะที่ไหนละวันหยุด มันไม่มันตื่นไม่เช้านะมันนอนตื่นสายกันโอ้ยเป็นอะไรที่แบบพวกเราต้องปรับตัวกันเยอะมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่ข้อเสียนะ ข้อดีของมันก็มีก็คือว่าประชากรที่เนี่ยมันไม่แออัด เพราะฉะนั้นการปล่อยฟาร์มการไปรับแลจตุรัสอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกสบาย แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟที่เราตั้งใจมาทำสงครามช่วงแรกก็จะหนักหน่อย แต่หลังจากเรายึดได้หรือเราต้องแพ็คกระเป๋ากลับบ้านแบบเนี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่คิดว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องมาอยู่รวมกันยังไงมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของมัน แต่ช่วงนี้คือมันฟรีสไตล์มันสามารถอยากทำอะไรก็ทำได้ ถ้าอยู่ที่ asia มันต้องมีกฎเพราะว่าเราอยู่กันหมู่มาก แต่มาที่เนี่ยมันอยู่น้อยๆไม่ได้เยอะ อยาก ฟาร์มตรงไหนสามารถฟาร์มได้เลยเพราะว่ามันว่างเกือบหมดนะทุกคน แล้วตอนนี้ก็มีการโยน war กันด้วย ตอนมาวันแรกไม่มันไม่โยนนะไอ้พวก ดี ดี เอ็ม มันไม่โยน มันเพิ่งโยนเมื่อเมื่อเช้านี่แหละเมื่อคืนเนี้ย แล้ว พวกมันเก่งขนาดไหน ผมจะส่องให้ดูนะ ตัวตึงอยู่เนี่ย หัวหน้าแคน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อื้อหือ นายกรัฐมนตรี <laughs> แม่คนที่เป็นนายกเนี่ยจะต้องรวยอยู่แล้วเป็นปกติ ถ้าคิดไม่ออกก็มาดูนายกรัฐมนตรีประเทศไทยก็ได้ <laughs> รวยไหม รวย <laughs> มีขนาดถึงซื้อรถอะไรนะ รถเจมบอลเก็บไว้ แม่ไม่รวยได้ยังไง ทำงานไม่รับเงินเดือนด้วย <laughs> นี่เลย ไอ้พวก ดี ที เอ็ม ตอนนี้ก็กำลังไล่ล่ากันอยู่ และอันนี้ก็เป็นแคนที่ เนี่ย หลักๆ ตอนนี้มีสองแคนนะ แคนนี้ก็จะดึงเลเวลที่มี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยเข้าไปอยู่ด้วยกันนะ ส่วนพวกผมก็จะเป็นแคนรองอีกแคนหนึ่ง ซึ่งก็จะเลเวลไม่ได้สูงมาก ก็ ลดหลั่นกันไป แต่ว่า <laughs> แคนที่ผมอยู่เนี่ยส่วนมากต่างชาติเยอะ <laughs> ผมก็เห็นเขาคุยกันก็ฟังไม่ก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่ก็ ละตั้งแต่มาที่เนี่ยยังไม่ได้พักเลย มันแบบประเดี๋ยวก็ต้องไปแย่งบอสเหมือง สักพักก็ต้องไปรับแลนะไปกันนะไม่ให้พวกมันได้บอสรับแล มีเมื่อวานเนี้ยลงไปที่รับแลชั้นเก้าอย่างมันเลยทุกคน คือไม่ได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้มานานมากแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะเป็นตัวกระจิตกระจ้อยนะทำอะไรเขาก็ไม่ได้ แต่เราก็มีท่าไม่ตายในการงัดอยู่ งัดแล้วให้คนอื่น <laughs> ขัดขาต่อ ก็เราทำได้แค่นั้นแหละ แล้วก็พยายามหาตัวที่ เราสามารถที่จะพอสู้ได้ อันนั้นก็ก็ยังพอมี คือมันไม่ได้ตึงไปซะทั้งหมด ไอ้ตัวตึงๆน่ะมันมีอยู่แค่แคนเดียวแค่นั้นแหละ นี่ไอ้แคนอันดับสอง นอกนั้นมันก็แบบเราพอจะสู้ได้อยู่ เนี่ยถ้าสองก็เลเวลร้อยยี่สิบร้อยสามสิบต้นๆ ซึ่งมันก็พอฟัดพอเหวี่ยงอะทุกคน ตอนนี้มันก็เริ่มที่จะแบบหัวร้อนแล้วล่ะ คิดว่า <laughs> เพราะตอนตอนมันอยู่กันเฉพาะพวกมันเนี่ย มันก็แบบสบายไม่มีใครแย่งอะไรไง แต่ตอนนี้คือแบบนัวกันสุดฤทธิ์สุดเดช ก็ถือว่านี่เป็นเสน่ห์ของเกม Mir Four นะ แล้วก็ มันมันทำให้เกมเนี้ยมันอยู่มาได้จนถึงทุกวันเนี้ย แต่ถ้าเราอยู่เซิร์ฟที่ไม่มีสงครามเลยไม่มีอะไรเลย มันก็ดูจะน่าเบื่ออยู่ บางคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย อยู่ไปแล้วเนี่ยทำอุตส่าห์ทำตัวละครมาแล้วจะให้ไปตีกับใคร หรือเอาทำมาไว้ตีบอสอย่างเดียว อืม เพราะฉะนั้นเวลาเราเราจะต้องมีสงครามกระโดดไปไหน ใครอยากได้รับความท้าทายที่มันเพิ่มขึ้น ก็อาสามานะ เป็นตัวแทนของเซิร์ฟ เป็นตัวแทนของ clan มาได้ ทีนี้สิ่งที่ผมเจออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คือเราก็เป็นคนที่ทำข้อมูลเกมนี้ แต่แต่เราลืมนึกไปว่าถ้ามาต่างเซิร์ฟเนี่ยกระโดดข้ามประเทศ มันจะต้องใช้ตั๋วสองใบ <laughs> ไอเราก็มีตั๋วอยู่ในคลังแค่ใบเดียว แล้วตอนโดดมาก็ต้องไปซื้อตั๋วอีกหนึ่งใบ เสียไป หนึ่งพันสองร้อย ทอง ราคาของที่นี่บอกเลยว่าถูกมากโดยเฉพาะ ดี เอส ตอนนี้กล่องหนึ่งก็ ห้าสิบห้า ทอง ใครที่ ตอนจะกลับบ้านก็หิ้วกลับไปขายที่เอเชียได้นะ เพราะว่าเอเชียมันอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ทอง ก็จะได้กำไรประมาณกล่องละ สิบ ทอง แต่การที่จะฟาร์มของที่เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก ส่วนกล่องพลังงานก็โอเค ของอย่างอื่นเหมือนกันหมด ราคาไม่ได้แตกต่างกันเลย แตกต่างกันแค่ราคา ดี เอส แค่นั้น เนี่ย เห็นไหม เหมือนกัน เซิร์ฟที่ผมอยู่ก็ราคาประมาณนี้แหละ ของพลหอเนี่ย แล้วดูกางเกงขั้นสามมันขายเอาโล่หรือไงว่าหมื่นทองโคตรแพงอะ อือหือเอ๊ะรองเท้าแดงก็แพงนะ อันนี้ราคาสร้อยคอสร้อยข้อมือ ไงแหวน เห็นไหมราคาไม่ได้ต่างกันเลยเหมือนกันเป๊ะๆอืมเพราะฉะนั้น ก็มันมันมันดีตรงที่ว่าเวลาเราทำตัวมันอาจจะไปได้เร็วเพราะว่าเราสามารถเก็บอะไรได้ทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบายบาย